เดวิด มอยส์นายใหญ่ของเวสต์แฮม เจอกับสถิติที่ไม่น่าจดจำ หลังพ่ายต่อคริสตัลพาเลซ สองต่อห้า ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ขุนค้อนได้รับคำชมหลังจากต่อสู้กับเลเวอร์คูเซนได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมยูโรป้าลีกรอบ แปด ทีมนัด สอง เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา สุดท้ายจะไม่ผ่านเข้ารอบได้ก็ตาม อย่างไรก็ตามทีมต้องเจอกับความน่าผิดหวังหลังถูกพาเลซถล่มยับเยินในเกมล่าสุด โดยทีมโดนเจาะประตู สี่ ลูกในเวลา สามสิบเอ็ด นาทีแรกของเกม ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของมอยส์ที่เจาะตะข่ายขนาดนี้จาก หกร้อยเก้าสิบสาม เกมที่คุมทีมในพรีเมียร์ลีก สำหรับเกมถัดไปเวสต์แฮมจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ รายงานข่าววันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าหกเจ็ด ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ